สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มาเด้อจ้า วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่วันเนี้ย วันนี้ปอบเข้าจ้าวันนี้ <laughs> วันนี้ปอบเข้า รู้สึกไม่ค่อยสบายวันเนี้ย วันนี้ไม่ค่อยสบายตัววันนี้เมื่อยเพลียอ่อนแรง ไม่มีแรงวันนี้ปอบเข้าจ้าวันเนี้ย โอ้ย มากินอีกแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อ กินหูฉลามมากินหูฉลามน้ำกันจ้ามาเด้อ หูฉลามไปซื้อมา กินก่อนตะวันตกดิน กินจ้ะ ยกสดไปเลยเนาะ โอ้ยเมื่อยเพลีย อันนี้ไม่รู้เป็นไรตั้งกระบายแล้ว รู้สึกไม่สบายตั้งกระบาย มาตอนบ่ายกินข้าวเสร็จก็ไม่สบาย เมื่อยเพลียอ่อนแรง โอ้ย จะตายให้ได้ ไม่มีแรง สงสัยปอบเข้า <laughs> ก็แบบ唔舒服啊，今日軟賴賴個人。 <coughs> ยกซดไปเลยแหละ ไม่ต้องตักแล้ว ยังว่าจะไปเที่ยวไต้หวันจะมีแรงไปหรือเปล่าเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย สองสามวันเป็นที สองสามวันก็เป็นที โอ้ยฉันจะไม่ไหวแล้วนะ เป็นอย่างนี้เที่ยวไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวไม่ได้หรอก มันบ่ม่วน ไปเที่ยวแล้วมันไม่สนุกมัน นั่งรถนั่งเรือก็ไม่ไหวกับเขาเมา ไปเที่ยวก็เหนื่อย โอ้ยฉันจะไปไหนได้แล้วเนี่ย ไปไหนไม่ค่อยไหวกับเขา ไม่ค่อยมีแรง หรือว่ามันจะเป็นอาการผอมลง ถ้าผอมลงมันจะมีอาการเหนื่อยใช่ไหมล่ะ ผอมลงมันจะทำให้เราร่างกายเราเปลี่ยนไป ร่างกายเราสู้ผอมลงแล้วมันจะทำให้เราเมื่อย เราอ่อนเพลียหรือมันจะเป็นแบบนี้นะ เออไม่แน่นะ ไอ้ผัวฉันก็อยากไป อยากไป อยากไปเที่ยวไปอยากไปเปิดหูเปิดตากับเขา ทำงานมาหลายปีแล้วไม่ได้ไปเที่ยว อยากจะไปเที่ยว จะจะไปกับฉันจะไปกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ว่างี้ โอ้ยฉันน่ะจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ไต้หวันยังไปไม่ได้ยังยังยังจะไปไต้หวันเนี่ย เดือนหน้าจะไปไต้หวัน แล้วมีโครงการอีกนะ มีโครงการปีหน้าจะไปออสเตรเลียนะ <laughs> จะไหวไหมนะฉันจะไหวไหมนะ ไปออสเตรเลียจากฮ่องกงไปออสเตรเลีย นั่งเครื่องกี่ชั่วโมงนั่นน่ะ จะไหวไหมนะออสเตรเลีย ไปกี่ชั่วโมงนะพี่น้อง โอ้ยจะไหวไหมเนาะ จากนี่ไปไต้หวันก็สองชั่วโมง ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเดินทาง ก่อนก่อนจะเดินทางสักสองสามวันนะฉันต้องเตรียมตัว ฉันต้องลดอาหาร ฉันต้องลดอาหารเพื่อสุขภาพของฉัน ฉันจะได้เดินทางได้ ถ้าฉันกินอิ่มมากแล้วฉันจะเดินทางไม่ได้ มันจะทำให้ฉันไม่สบาย ฉันต้องจะกินแต่ผลไม้กับผัก กินผลไม้กับผักข้าวก็ไม่กินนะ ก่อนที่จะเดินทางสองสามวันนะจะต้องมาเตรียมตัวก่อนนะ กลัวบอกว่า เวลาเดินทางเดี๋ยวมันมาจะไม่สบายไง เออเดี๋ยวมันเป็นนู่นเป็นนี่ไง หยุกยาฉันก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วฉันเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วหยุกยา ยาเยอะที่ว่าจะกินนะต้องเตรียมไปแล้ว โอ้ยไปเที่ยวทั้งทีเนาะ ลำบากเหลือเกินมันไม่ไหวนะมันจะไม่ไหวนะ ฉันลองไปดูสิครั้งนี้ฉันลองไปดูสิ ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าฉันเคยไปเที่ยวมาหลายหลายหนแล้วไปต่างประเทศมาหลายหนแล้ว ฉันไปทีไรฉันไม่สบายทุกทีเลย เออฉันเป็น จะไปเมืองไทยจะไปญี่ปุ่นจะไปฝรั่งเศสจะไปไหนก็แล้วแต่ ฉันไปแล้วฉันไม่สบายฉันกลับมาแล้วฉันไม่สบาย เอออย่างที่ฉันไปเที่ยวก่อนนู้น ฉันไปเมืองจีนฉันกลับมาจากเมืองจีนฉันเข้าโรงพยาบาล เออ เข้ามาฉันไปเมืองจีนนะกลับมาได้ได้วันหนึ่งวันที่สองฉันก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ฉันไม่สบายไง ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเนาะ เมืองไทยยังไม่ไปเอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้การเมืองเขากำลังยุ่งยุ่งกันอยู่ฉันยังไม่อยากจะไป กลัวเขาประตงประท้วงกลัวเขาจะมีแบบว่า คือว่าประชาชนจะทะเลาะกันเองว่างั้นเนอะมันแบ่งฝ่ายกันน่ะ ประชาชนนะไม่มีความสามัคคีกันจะแบ่งฝ่ายกันน่ะ เออฉันยังไม่ไปช่วงนี้นะรอให้ รอให้ แต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่ก่อน เอาไว้ให้แบบว่า แบบว่าให้มันเงียบๆซะก่อนหนึ่งนะ มาช่วงนี้มันกำลังช่วงเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะ ยังไม่อยากไปเพราะว่า ตามธรรมดาแล้วเมืองไทยไม่มีอะไรฉันก็ไม่อยากไปหรอก ใช่ไหมล่ะตอนเมื่อสามปีที่แล้วฉันไปจะฉันไปเยี่ยมแม่ฉันเฉยๆ แม่ฉันไม่สบายฉันก็ไปเยี่ยมแม่ฉัน ตอนนี้ก็ไม่อยากจะไปแล้วพอไปทีนึงโอ้ย ทรหดเหลือเกิน กลับมาก็ไม่สบายสามสี่วันน่ะ กลับมาไปโรงพยาบาลแล้วไม่สบายแล้วไป ใส่น้ำกงใส่น้ำเกลือละโอ้ไม่ไหว ทนไม่ไหวอ่ะ นั่งเครื่องไปละสามสามสี่ชั่วโมงละสามชั่วโมงกว่าแล้วนั่งเครื่อง นั่งเครื่องไปแล้วก็ไปต่อรถชั่วโมงหนึ่งไปหมอชิด ไปหมอชิดชั่วโมงหนึ่งก็สี่ชั่วโมงกว่าแล้ว นั่งจากหมอชิดไป สระแก้ว ไปลงสระแก้วแล้วก็ไปต่อรถเข้าหมู่บ้านอีกโอ้ย นั่งไปเถอะนั่งรถเกือบสิบชั่วโมงนะวันหนึ่ง กว่าจะได้เห็นหน้าเห็นตาญาติพี่น้องก็ได้ โอ้ยไม่ไหว <laughs> ฉันไม่ไหวฉันเป็นอะไรที่แบบว่าอะไรที่มันเหนื่อยเหนื่อยแล้วฉันจะชักไม่ไหวน่ะ ฉันไปตามธรรมดาฉันอยู่บ้านฉัน อยู่กับอยู่กับบ้านกับตลาดเนี่ยมันเหมาะสำหรับฉันอยู่แล้วเนี่ย ทำงานบ้านเออทำงานบ้านได้ ทำงานหนักก็ทำไม่ได้กับเขาหรอก ทำงานบ้านทำงานบ้านดูแลคนในครอบครัวอยู่กิน ไปตลาดซื้อกับข้าวทำคลิปทำกับข้าวมั่งคลิปกินมั่งคลิปอะไรแล้วแต่ เนี่ยอย่างนี้ฉันทำได้นะอย่างเงี้ย จะจะให้ฉันไปแบบทรหดอะไรแบบนั้นฉันทำไม่ได้นะ มันไม่ไหวร่างกายฉันจะไม่ไหวนะ มันไม่ไหวมันเหนื่อยเกินมันไม่เหมือนคนทั่วไปอ่ะเพราะฉันเป็นโรคประจำตัวฉันเป็นโรคหัวใจไง มันจะทำอะไรนิดอะไรหน่อยเหนื่อยไม่ได้มันหอบ มันหอบขึ้นมาแล้วทีนี้มัน ถ้าเกิดว่าเจ็บหน้าอกขึ้นมานะเสร็จแน่นอนนะ ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะ ตอนนี้ฉันมียากินประจำอยู่ฉันต้องเตรียมเวลาฉันไปไต้หวันอะ ยาโรคหัวใจฉันก็เอาไปด้วยยาแก้ปวดหัวปวดท้อง ยาแก้ปวดยาที่กินอะไรประจำเนี่ย ต้องเตรียมให้พร้อม ยากระพงกระเพาะยาแก้ปวดหัวยาแก้ไข้อะไรก็แล้วแต่ ต้องเตรียมให้พร้อมเนี่ย เออไม่งั้นนะแย่ <laughs> กลัวกลัวจะไม่สบายไง ถ้าเกิดมันเหนื่อยจัดมันไม่สบายมันเป็นขึ้นมามันจะลำบากนะฉันทนไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ เออไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนฉันทนได้สักสามสี่วันสักอาทิตย์หนึ่งฉันทนได้ พอกลับมาฉันก็ไปหาหมอเออ ฉันทนได้ว่ากลับมาต้อง มันกลับมาแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันมันแบบว่ามันอยู่ตัวไง ทีนี้ก็ล้มแหละทีเนี้ย <laughs> กลับมาก็ล้มแล้วทีเนี้ย ไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้ละจ้าวันนี้มา ทักทายยามแรงจ้าพี่น้อง <laughs> มาหลอกมาหลอนเล่นซื่อๆวันนี้ผีเข้าผีออกจ้าวันนี้ไปแล้วจ้า